ทำอะไรกันอะ ฮะ พวกเธอทำอะไรกัน ฮะ ซุ่มหยังกัน เตี้ย ไม่แบ่งกังฟูกินมั่งอะ ฟู ฟู ขอกินหน่อย ขอกังฟูกินหน่อย